ขเขาผ่านไปแล้วทำได้ไหมดูเพื่อสองคนนี่เขาทำไปแล้วอะเร็วเข้านี้ทำไม่ทำไม่ทำก็เดิอนออกไปเลยไม่ทำก็เดิอนออกไปเลย อะไรทำไมต้องโวยวายขนาดนั้นด้วยอ่ะทำไมต้องมาโหดด้วยอ่ะกามิติดมันแล้วไงอ่ะตั้งแต่แรกเลยอยากจะแทะแบบนี้อย่างเงี้ยโอ้โหกลับไปกลับไปแล้วเดี๋ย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 วดูแลนะนะอญญาอญญาอนยานะนะนะ ก็แทกแล้วแทกแล้วก็แทกแล้วแทกแล้วตอนกิงอะมันเหมือนแขนจะหักอ่ะมันโดนสั่งอ่ะก็มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วในคราวนี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวช่วยเดียดเดีาย,า,ย,า,ยาเดียดก็เดียดเลยนิวก้อ,อยอยู่ไหนแขนสัน้น <laughs> แขนไม่รู้เอาไปก่อนเลยท่านดีกันนะโอ้นะไปแกงแล้วนะ Bye. Bye.